เหลืองอ่อยเลยตัวนี้ โอ้ ตัวนี้มีไซส์ มีไซส์ เข้าปากนะครับนะ เข้าปาก โอ้โห ไซส์ฝ่ามือเลย ก็ขอกราบสวัสดีครับนะมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ ในช่องน้าต้อยฟิชชิ่งนะครับนะ วันนี้ก็จะมาตกสปิวนะครับนะ นี่สปิวของเรา วันนี้ก็มาครึ่งวันแล้วนะ มาครึ่งวัน นะครับนะ ก็ผลงานตอนนี้ ที่ได้นะครับนะดู ผลงานของเรา ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับแล้วนะ ช่วงแรกๆ เนื่องจาก แดดมันร้อนนะ เนี่ยร่มเพิ่งมานะ มาดูกันนะครับนะว่า เราจะได้เยอะไหม โดยการใช้เหยื่อ บ่มนะครับนะเป็นรำบ่ม แล้วก็ขนมปังปั่นละเอียดนะครับนะสะกิดด้วยชิป แล้วก็สะกิดด้วยมะพร้าวเขียวสะกิดด้วย ถั่วแดงนะครับนะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับนะ ถ้าต้องการไซส์ใหญ่ก็ใส่ซูเปอร์ไฮเกรดหรือเหยื่อปลาเกรดได้นะครับนะ แต่นี่ผมไม่ได้ใส่นะครับนะ มารับชมกันครับนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับนะ ไปดูกันครับ มา อุ้ยหลุดนะ หลุด เอาใหม่นะ ต้องปั้นเหนียวๆหน่อย เอาแล้ว นี่ ไซส์นี้นะ นี่ อู้หลุดมือไปแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วนะ นี่ ไซส์ฝ่ามือมาอีกแล้ว เหลืองอ่อยเลยตัวนี้ โอ้ตัวนี้มีไซส์มีไซส์ เข้าปากนะครับนะเข้าปาก โอ้โหไซส์ฝ่ามือเลย โอ้โห นี่ ให้หลุดมือ เข้ากระชังไปซะเจ้า นี่นะโอ้ โห เต็มเลยนะ เต็มจอเลย มาต่อ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็มีไซส์มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ นี่ครับนะมีไซส์ตัวนี้ ไซส์ก็ประมาณฝ่ามือครับนะเกือบฝ่ามือ เต็มปากครับเต็มปากเหยื่อ K-Man ครับ อยากได้ไซส์ใหญ่ๆไซส์โลไม่มีเหรอ เอาแล้วครับ ปลานิลรุนๆได้ยี่สกตัวหนึ่ง ตัวเป็นตัวประมาณไซส์โล อุ๊ย หลุด หลุดไปแล้ว เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาแล้วครับ นี่มีไซส์ นี่มีไซส์ โอ้ นี่เข้าลูกกระตานะ ฟาว อันนี้ฟาว เข้าลูกกระตา ขอบตาของขอบ อ่ะนั่นนะ ก็ คลิปวันนี้นะครับนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ดูผลงานครับนะ ผลงานของเหยื่อ K-Man นะครับ รำบ่ม ผสมกับขนมปังปั่น มีชิป มีถั่วแดงนะครับ แล้วก็ มีมะพร้าวเขียวครับนะ ดูผลงาน โหมาไอ้สัตว์ มา โอ้ย ไม่รู้กี่ตัวนับไม่ไหวนะ นี่ ตกสปิ๋ว นะครับนะนี่สปิ๋ว นั่งตกสปิ๋ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หมามันหยอกกันนะ นี่ครับ ผลงานวันนี้ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วนะ ฟ้าคือมาแล้วนะ กลับแล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมอุดหนุนเหยื่อด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ